ทำไมเขาไม่นับยอดคิวกันนะพูดง่ายๆ
อืม
ทำไมไม่นับยอดว่าเราสังหารไปเท่าไหร่ผมดูหนังเขายังนับกันเลย
อืม
หนังฮอลลีวูดเขาก็นับว่าโอ้ฝั่งนู้นเสียหายเท่าไหร่ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองทางยุทธศาสตร์ทางการทหารที่เปลี่ยนแปลงไปครับคุณผู้ชม
ครับ
จะว่าเป็นเทรนด์ของทหารทั่วโลกที่เปลี่ยนไปก็ได้มุมมองต่อผลลัพธ์ที่ได้จากการจู่โจมไม่เหมือนเดิมแล้วครับในสมัยสงครามยุคโบราณอาจจะมีการนับยอดเพราะว่าการทำสงครามเป็นการทำเพื่อสังหารลิดรอนกำลังและยึดดินแดนแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับวิธีการแบบนั้นก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนับยอดผู้เสียชีวิตเท่าวิธีการในแบบแผนเดิม
อืม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขาจะเน้นให้ความสำคัญที่เป้าหมายมากกว่าครับเช่นถ้าเป้าหมายของภารกิจถูกทำลายแล้วอย่างนั้นถือว่า work เขาเน้นจุดนี้มากกว่าการนับยอดแบบ body count ว่าพอทิ้งระเบิดไปลูกนึง ตายไปเท่าไหร่
อืม
อันนี้เขาไม่เน้นเขาเน้นว่าทิ้งระเบิดไปลูกนึงสายบังคับบัญชาล้มเหลวตามเป้าหมายถือว่า
ครับ
work นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าการนับยอดผู้เสียชีวิตมันไม่ได้ตอบโจทย์กับสงครามยุคปัจจุบันเท่าไหร่นักแล้วยอดเจ็บตายก็ไม่ได้สะท้อนการบรรลุเป้าหมายในหลายกรณีด้วย แล้วใช้การพิจารณาว่าผลลัพธ์ของปฏิบัติการได้ส่งผลกระทบในภาพรวมอย่างไรต่างหาก
อืม
นี่คือวิธีการใหม่ซึ่งมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
Effect Based Operation EBO นั่นเอง
ครับ เป็นแนวคิด ทางการทหารนะครับของกองทัพสหรัฐที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียแล้วนะครับใช้ในการวางแผนปฏิบัติการที่เน้นไปยังผลลัพธ์ที่ต้องการมากกว่าการมุ่งทำลายศัตรูแบบแผนเดิมนะครับและการวางแผนแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมุ่งกำหนดผลลัพธ์เชิงยุทธศาสตร์ก่อน
ครับ ครับ ครับ
เมื่อกำหนดได้แล้วเนี่ยจึงย้อนกลับไปวางแผนยุทธวิธีว่าจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยจะแตกต่างจากวิถีแบบเดิมนะครับที่มุ่งเน้นในการตัดกำลังศัตรูแต่
อืม
EBO ที่บอกไปเนี่ยจะมุ่งเน้นใช้กำลังน้อยที่สุดแล้วก็อาศัยใช้เทคโนโลยีแล้วก็ศักยภาพที่เหนือกว่านะครับก็คล้ายๆกับปฏิบัติการของกองทัพไทยนะครับมีรายงานข่าวว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาระดมกำลังระดมพลมาค่อนข้างเยอะเยอะมากครับ
อืม ครับ
กับภารกิจในครั้งนี้แต่ว่าฝ่ายไทยเนี่ยเราเน้นใช้เทคโนโลยีคุณผู้ชมน่าจะเห็นปฏิบัติการที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะปฏิบัติการทางอากาศนะครับของกองทัพอากาศที่เราใช้
ครับ
F-16 แล้วก็ใช้กริปเพนซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่ค่อนข้างที่จะทันสมัย
อืม
ในเวลานี้นะครับในการตอบโต้แล้วก็มุ่งเน้นไปที่ จุด ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการทหารนะครับมันจะแม่นยำแล้วก็ลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับพลเรือนของกัมพูชาเขาด้วยนะครับ
ครับ ใช่
เนี่ยฮะเราเห็นปฏิบัติการแบบนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับแผนที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะ
F-16 บินบ่อยจนชาวบ้านจับไตได้
ครับ
ว่าเวลากัมพูชาระดมยิงมาหนักๆพอได้ยินเสียงฟูบนฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวฝั่งนั้นก็เงียบ
อืม อืม
ความหมายก็คือมันแม่น
ครับ
แล้วก็ตัดการบัญชาการได้วันแรกๆเนี่ยทางชุมชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ของเราได้รับความเสียหายจากจรวด BM21 เยอะมาก
อืม
ห้างสะดวกซื้อปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาลตำบลอะไรเงี้ย
ครับ
โดนจรวดตกบ่อยมากนะครับวิธีการที่เครื่องบินรบทำไม่ใช่การไปบอมใส่
อืม
รถยิงจรวด
ครับ
เพราะบางทีก็กว่าจะไปรถคือมันเป็นอัตราจรยิงเสร็จเขาก็ชิ่ง
อืม
วิธีการที่เครื่องบินรบใช้คือการทำลายศูนย์บัญชาการศูนย์สั่งการซึ่งนั่นจะทำให้การสั่งการเป็นอัมพาต
อืม
นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมพอ F บิน สักพักกัมพูชาเงียบเพราะศูนย์บัญชาการหรือว่าเส้นทางสั่งการมันถูกตัดขาดอันนี้เหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งนะครับบางพื้นที่ ที่การรบมันยากมากสำหรับกองทัพไทยจริงๆก็กองทัพเขาด้วยนั่นแหละยึดยากเช่นปราสาทตาเมืองธมยึดยากไม่ว่าฝ่ายไหน ปราสาทตาควายเหมือนกันทั้งสองฝ่ายยึดยากคือเข้ามายึดยึดได้แต่ป้องกันยากสุดท้ายก็ต้องถอยสภาพมันเป็นอย่างนี้ตลอดตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย
อืม
ผมไปสำรวจพื้นที่ที่เป็นแนวสุดท้ายแล้วที่คนที่ไม่ใช่ทหารจะเข้าไปได้จริงๆบอกไม่ได้ว่าที่ไหนแต่ว่าได้เห็นสภาพภูมิประเทศแถบนั้น รู้เลยว่ามันยิงกันยาก
อืม
ยิงให้โดนเนี่ยยากมากโผล่หัวมายิงปังปังปังแล้วก็หลบอยู่ตามแง่งหิน
ครับ
ข้างบนหาไม่เจอครับอยู่สูงกว่าก็ใช่ว่าจะได้เปรียบมากขนาดนั้นแต่โอเคแหละมันก็ได้อะนะ
อืม
วิธีการที่ใช้คือเครื่องบินรบก็ต้องช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องบินรบในรอบนี้เนี่ยถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงๆนะ
ครับ
มันเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนเกมให้กับกองทัพไทยได้มากจริงๆนะครับ
แล้วก็สร้างความสูญเสียได้เยอะนะครับอย่างที่บอกไปคือทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับกำลังพลที่ต้องสูญเสียไปกับภารกิจในครั้งนี้แต่ก็ประเมินได้จากขีดความสามารถจากศักยภาพของอาวุธนะครับที่
ครับ ครับ
ติดประจำเครื่องบินรบของทั้ง F-16 แล้วก็ Gripen นะครับปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับในการทำลายเป้าหมายแล้วก็ด้วยศักยภาพของอาวุธที่ประจำอยู่บนตัวของเครื่องบินเนี่ย คือเมื่อมีการทำลายเป้าหมายเนี่ยมันทำลายได้ในวงกว้าง
ครับ
และแน่นอนนะครับผู้ที่เสียชีวิตซึ่งเป็นทหารนะเป็นเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะมีจำนวนเยอะแต่ว่าที่เขาเลือกที่จะไม่เปิดเผยเนี่ยมันมีหลายๆเหตุผล
อืม
เหตุผลทางจิตวิทยาก็สำคัญเหมือนกันถ้าเกิดว่าเปิดออกมามีทหารเนี่ยเสียชีวิตค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของทหารที่ยังอยู่แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวเลขของผู้เสียชีวิตได้
เราก็เลยต้องมานั่งดูว่าชาวบ้านกัมพูชาเขาตามหาญาติพี่น้องเขายังไงนะครับคือมันก็เศร้าครับเพราะว่าเมื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันย่อมมีคนข้างหลังรอคอยเขากลับบ้านเสมอ
ครับ ครับ
เราเลยได้เห็นโพสต์ในลักษณะนั้นเมื่อความขัดแย้งจบก็หวังว่าทุกคนจะเป็นสุขก็แล้วกันนะครับ